ยพบกับเจอช่องบ่าวตุ๊กชาแนลนะครับ วันนี้มาเยี่ยม ซุ้ม ซุ้มอะไรครับ
ซุ้มมาลัยทอง
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญครับ นี่แหละครับ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงแต่ไก่เก่งครับ เน้นไก่เก่งครับ
เลี้ยงอยู่สองตัวครับทั้งหมด
เลี้ยงเพื่องานอดิเรกแล้วคนเนี้ย เนี่ยแล้วเจ้าของสิบล้อสิบคันครับคนเนี้ย
รวยจริงครับ
ก้าวเจริญครับทำทรานสปอร์ตนะครับ ติดต่อรถได้เลยครับหกล้อสี่ล้อได้หมดครับ นะครับดูครับ เดี๋ยวพาชมครับ มีไก่อยู่แค่สามตัวนะครับ ดูคนเลี้ยงคนเลี้ยงอยู่สามคนครับซุ้มเนี้ยนี่ไง
คนละตัวคนละตัว
เลี้ยงคนละตัว
เลี้ยงคนละตัวครับ คนเลี้ยงสามคนครับเนี่ยเสี่ยซุยทรานสปอร์ตนี่แหละครับซุ้มก้าวเจริญนะครับ ครับ ชมตัวแรกก่อนนะครับ
มาเลี้ยงเป็นข้ออ้างเมียไปงั้นแหละ
อืม นี่ครับตัวนี้ก็ สวยหล่อครับตัวเนี้ย สายดีครับ ตัวนี้ชื่ออะไรพี่ซุย
โฟลลี่โฟลลี่
โฟเลลี่ครับ เจ้าโฟเลลี่ครับ ไม่ใช่สาใจร้ายนะครับ ตัวเนี้ย กระดูกดีสวยครับ อันนี้
วิกับ
ชิงทุนการศึกษามาแล้วรอบหนึ่งครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
วิกับตองเอก
ยกมาครับตัวนี้ยกมา
สองรีไปกลับสองหมื่น
นัดหน้ามีสามสี่หมื่นแน่นอนครับ เสี่ยซุยทรานสปอร์ตจัดแน่นอนครับ
เจ๊อะไรนะ
นะครับ
เจ๊อ้อเจ๊อ้อ
เออสั่งลุย
นะครับ
เจ๊อ้อสั่งลุย
เจโอสั่งเลยนะครับ
แล้วรอบนี้ให้ลุย
กระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้
เจ๊ สอง
ขยัน ยกหนึ่งบินเป็นร้อยครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะ ตัวนี้เพิ่งยกมาครับ
เวลาหนุ่ม
ตัวนี้ก็เพิ่งยกมาครับสามยก
ใส่ ตีตัวไหนก็ไม่เกินพันสองเลยตัว
สามยกอันนี้เป็นไก่
ตัวจริง
ช้าหน่อยแต่แข้งลึกครับเนี่ย
อืม
ถ้ารอบมันไม่บินก็
สามยก ยกมาเป็นต่อครับเป็นต่อ
ทำไก่นวม
โอ้ยรออย่างนั้นก็อันนั้น
ตัวนี้เป็นต่อเท่าไหร่พี่ซุยวันนั้น ก่อนหมดยก
ตอนนั้น เป็น
เป็นเป็นรอง
เป็นต่อเป็นต่อห้าต่อหก
อ๋อ เป็นต่อห้าต่อหกครับ
ไก่ใหม่เอาเข้าไปเช็ค
นี่ครับ ฝ่ายแรกครับ แข้งอสูรครับตัวเนี้ย
มันไม่ดี
ดูครับ ดูเจ้าสาเราดีกว่าครับเจ้าโฟลลี่ครับ
ชอบ หางเข้า
นี่ครับ ดูความหล่อกระดูกโครงสร้างดีมากโฟลลี่
ชอบแล้วหล่อ
โฟลลี่ครับ
หางเขา แต่นี่ไม่ชอบ
เจ้าโฟลลี่นะครับ
หมอนมันดี
กระดูกโครงสร้างดีครับ
ถ้าเกิดไอ้หน้าลอยๆนี่
นี่ครับ
พวกจุ่มหางมีที่หยิบพื้น
ฝากติดตามซุ้ม ก้าวเจริญด้วยนะครับ สามตัวครับ บริหารโดยเสี่ยซุยครับ นี่เสี่ยซุยทรานสปอร์ตครับ นี่ครับ คนละตัวเลี้ยงคนละตัวครับ อืม อันนี้แกะกล่องมาใหม่ครับเนี่ย ตัวละสามหมื่นครับ ดูครับ ตัวละสามหมื่นดูตัวละสามหมื่นขนหางยังไม่สุดเลยครับ
เอ้ยเอาไอ้ขาวไว้นี่
ลูกไก่
เอาไอ้ขาวไว้นี่เอาไอ้เผา
โอ้โห ตัวละสามหมื่น
เอา เอาเอาไอ้เขาอ่ะย้ายไปนู่น
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องบ่าวตุ๊กชาแนลด้วยนะครับ
เอาไปซื้อเอา
สวัสดีครับ